ป๊อบมาเบิ่งนี่
ฮะอิหยังนั่นน่ะฮะเอาเบิ่งดู
ปลาทูปลาทู
ฮะปลาทูวะติ
เห็นว่านี่
ใส่วางลงดู
โพนี่สนใจไหมลูก
ไม่เอาดีกว่า
วางลงดู
อย่าฟ้าวเลยเถอะ
เปิดออก
เออฮู้แล้ว
เปิดแม่ห่วย
ใจเย็นๆเบิ่งไปทีละหม่อง
ฮะปลาทูเหรอป๊าป๊า
ไหนบอกไม่สนใจโพนี่อ่ะเดี๋ยวเปิดให้ดู
คือห่อมาดีแท้มีจักโตนี่
ปลาทูยังวะ
หูแล้วถามว่ามันมีจักโต
ทูแหม
ทูหยัง
แปลว่าหยังทู
แปลว่าสองกันตัว
ก็นั่นละมันมีสองตัวเออบักนี้เนาะ
เฮ้ยจักบอกอีหยังดอก
สนใจไหมคะโพนี่
มันกินได้ไหมป๊าป๊า
ปกติแมวทั่วไปเขาก็จะชอบกินปลาทูนะโพนี่รู้เปล่า
โอ้ย แมวยังกินไปทั่วทีบแต่ว่าเป็นตาแซ่บแล้วให้
หมายคันลองซิมสิติดใจได้ล่ะ
นี่อยากชิมค่ะ
อยากชิมเหรอ
ใช่แล้ว
เดี๋ยวเปิดให้ดู อ่ะ
เอ้ย
กล้าชิมไหมล่ะ
โอ้ยปลาทูคอหักบ่เป็นตาแซ่บดอก
ปากว่าบ่อยากบ่แม่นน้ำลายไหลติหั่นน่ะ
นี่จองตัวนี้นะ
ไหน
เนี่ยตัวนี้มันตัวเล็ก
นี่พวกนี้กูว่ามันบ่เป็นตาแซ่บเด้ดิ
ลองดูก่อนก็ได้พี่ป๊อป
เอาไปเก็บพ่อพ่อเอาไปเก็บไปไปไป
เอามากันนี่ โอ้เป็นแมวหยังบ่อยากกินปลาทู
โอ้บ่เป็นตาแซ่บโพด
โอ้ยเอาไปเก็บก็ได้ดอกไปใส่ตู้ไว้
พี่ป๊อปพูดแบบนั้นได้ยังไงนี่อยากกินนะ
เศร้าแดดพวกนี้มึงหากินไปทั่วทีบทั่วแดนมึงสิขี้แตกแล้ว
พี่ป๊อปคิดมาก
ไปไปพ่อเอาไปเก็บ
อ้าวมาทำอะไรตรงเนี้ย
ป๊าป๊ารีบไปข้างล่างหน่อย
ทำไมครับมีอะไรอยู่ข้างล่างอ่ะ
พี่ป๊อปค่ะอยู่ข้างล่าง
อย่าบอกว่าพังบ้านอีกนะ
ใกล้แล้วอยู่ในครัวป๊าป๊ารีบไปสิ
ใส่ล่ะคือว่ามีหยัง ฮะหกป้อไปใส่
อยู่ในตู้ป๊าป๊า
โอ้นั่นน่ะเขาไปเฮ็ดหยังในหันน่ะ
มาหาขี้เกียจอยู่แถวนี้แหละ
ไม่จริงพี่ป๊อปจะไปหาปลาทูน่ะสิ
โอ้ยหาปลาทูหยังบ่มีดอกบ่ได้อยากกินปลานั้น
ปลาทูหยังสิมาอยู่ในตู้นี่
แม่นอยู่ข่อยหาเบิ่งคักแล้วบ่มีจักตัว
นั่นยอมรับแล้ว <laughs> บ่ทันกิน
กินหมดแล้วติปลาทู ว่าท่านกินคือหาบ่เห็นสั่นคือว่าเสียไว้ในตู้
เอาก็ไว้ในตู้เย็นพุ่นตัวมึงจะมาไว้หยังในตู้นี่บักอันนี้เนาะ
โอ้ยหาขวมเอ้ยเอาไว้ในตู้เย็นก็บ่บอกอีพวกนี่อุ้ย มึงให้กูมาหาอย่างนี้ได้หนิวะ
เอาสรุปไผอยากกินกันแน่เดี๋ยวนี้
อีพวกนี่มันบอกว่ามีขี้เกียจสองตัวกำลังกินปลาทูอยู่ในตู้ข่อยมาหาจังไดก็บ่เห็นเนี่ยโอ้ยถึงมันตัวแล้วนี่เบิ่งซุ่ม